สวัสดีค่ะ มาเจอกันสารพัดเมนูอร่อยทำกินกับ Ann อีกแล้วนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้ Ann มีเมนูง่ายๆเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของ Ann มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนะคะ เมนูวันนี้เป็นเมนูข้าวผัดค่ะ แต่ไม่ใช่ข้าวผัดธรรมดาคือข้าวผัดสับปะรดค่ะ หรือข้าวอบสับปะรดนั่นเองนะคะ หลายท่านอาจจะคิดว่าข้าวผัดใครๆก็ทำได้แน่นอนค่ะ แต่ต้องได้สูตรเด็ดเคล็ดลับค่ะ Ann มีสูตรเด็ดเคล็ดลับของ Ann สำหรับข้าวผัดสับปะรดมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมลองไปทำทานนะคะ เชื่อค่ะว่ารสชาติอร่อยลงตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านผู้ชมคะ Ann เตรียมวัตถุดิบไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว Ann จะขึ้นให้ที่หน้าจอเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราไปเริ่มต้นลงมือทำด้วยกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเรามาเริ่มต้นขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือการเตรียมสับปะรดค่ะ เริ่มแรกนะคะ Ann จะตัดขั้วสับปะรดเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะยาวเกินไป เดี๋ยวเราใช้ในภาชนะตกแต่งจานก็อาจจะดูเทอะทะนะคะ Ann ก็จะตัดส่วนหัวของสับปะรดออกอย่างที่เห็นเลยนะคะ จากนั้นนะคะท่านผู้ชมเราก็จะผ่าครึ่งของสับปะรดนะคะ เพื่อจะเตรียมไว้สำหรับใส่ข้าวผัดของเรานะคะ และส่วนของตัวเนื้อสับปะรดเราก็จะนำไปใส่ในตัวของข้าวผัดส่วนหนึ่งนะคะ ค่ะส่วนด้านในตรงกลางนะคะ เราสามารถใช้ช้อนขูดเอาก็ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่คือตัวของสับปะรดด้านในที่เราจะใส่ข้าวผัดสับปะรดของเรานะคะ หลังจากนั้นเนื้อค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าค่ะ เพื่อจะใส่ในตัวของตัวข้าวผัดค่ะ ส่วนตัวของเนื้อสับปะรดนะคะ เรามาหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าค่ะท่านผู้ชม ทำไมถึงหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋า เพราะว่าอยู่ในตัวของข้าวผัดแล้วจะดูน่ารับประทานค่ะ เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมสับปะรดหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าขนาดอย่างที่เห็นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราเตรียมเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำข้าวผัดสับปะรดด้วยกันเลยค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเรามาเริ่มต้นลงมือปรุงข้าวผัดสับปะรดกันเลยค่ะ เปิดไฟนะคะ เริ่มต้นด้วยใช้ความร้อนสูงเลยค่ะ นี่ค่ะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะกระทะร้อนแล้วนะคะ เราใส่เนยเลยนะคะ เคล็ดลับของ Ann คือใส่เนยค่ะ ไม่ใส่น้ำมันนี่คือเคล็ดลับความอร่อยของข้าวผัดสับปะรดสูตร Ann นะ ใส่เนยเค็มค่ะ เพื่อเติมแต่งรสชาติความกลมกล่อมของตัวข้าวผัดสับปะรดของเรานะคะ เคล็ดลับค่ะ รอให้เนยละลายก่อนนะคะ ค่ะเมื่อหอมแดงที่เราลงไปเจียวกับเนยแล้วก็กระเทียมหอมกลุ่นลงตัวแล้วนะคะ จากนั้นนะคะนี่ค่ะเคล็ดลับเติมแต่งสีสันค่ะ Ann จะใส่แครอทลงไปนะคะตัดเป็นชิ้นลูกเต๋าหรือเป็นดอกไม้เล็กๆเพื่อจะตกแต่งสีสันให้เมนูข้าวผัดสับปะรดของเราน่ารับประทานนะคะทำไมถึงใส่แครอทตอนนี้เพื่อเพราะว่าแครอทเขามีความแข็งนิดนึงนะคะใช้เวลาค่ะก็ผัดให้แครอทเขาพอสุกนิดนึงค่ะแค่พอสุกเท่านั้นนะคะค่ะเมื่อแครอทพอสุกแล้วนะคะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมก็สามารถใส่ไข่ลงไปได้เลยค่ะสองฟองที่เตรียมไว้นะคะเคล็ดลับในการทำข้าวผัดค่ะนี่คือเคล็ดลับที่สำคัญเลยนะคะต้องใส่ไข่ตั้งแต่ตอนเริ่มเลยนะคะเพื่อจะไม่ให้ข้าวผัดของเราแฉะค่ะแล้วเนยก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะทำให้ข้าวผัดสับปะรดของเรานะคะไม่แฉะค่ะแล้วรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆทีเดียวนี่ค่ะเคล็ดลับสูตรเด็ดของ Ann ที่มาแบ่งปันกันค่ะก็พยายามคนนะคะ นี่ค่ะคนให้เข้ากันค่ะค่ะเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วค่ะท่านผู้ชมจากนั้น Ann ก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะทำตามขั้นตอนที่ Ann บอกเลยนะคะแล้วข้าวผัดสับปะรดจะลงตัวเป๊ะมากๆค่ะ เมื่อใส่กุ้งลงไปแล้วนะคะ Ann ก็จะปรุงแต่งรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ เพื่อจะให้กุ้งเขาได้สุกด้วยนะคะมีน้ำเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะก็รอให้กุ้งสุกก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวจะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะพอเห็นว่ากุ้งพอเริ่มจะสุกแล้วนะคะแค่เริ่มจะสุกเนาะกุ้งเขาใช้เวลาในการปรุงไม่นานค่ะ Ann ก็จะใส่ข้าวสวยลงไปค่ะข้าวสวยนี่ต้องเป็นข้าวสวยเม็ดสวยๆเลยนะคะอย่าพยายามหุงอย่าพยายามใช้ข้าวเปียกนะคะเพราะว่าถ้าเปียกเนี่ยเขาจะไม่สวยนะคะข้าวผัดของเราก็จะเละได้ด้วยนะคะพยายามหุงข้าวสวยให้เม็ดสวยเป็นเม็ดสวยนะคะ นี่ค่ะก็ผัดให้เข้ากันนิดนึงนะคะค่ะจากนั้นก็เติมแต่งรสชาติด้วยพริกไทยนะคะกับกลิ่นคาวกุ้งนิดนึงตามมาด้วยน้ำตาลนะคะเติมแต่งรสชาติความกลมกล่อมค่ะโดยไม่ใช้ผงชูรสนะคะแล้วก็มีเกลือค่ะท่านผู้ชมเติมแต่งรสชาติค่ะตามมาด้วยนี้เลยค่ะผงกะหรี่ค่ะเพื่อเติมแต่งสีสันและก็ความอร่อยหอมของผงกะหรี่ในตัวของข้าวผัดสับปะรดของเรานะคะแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ถ้าสะดวกก็ใช้วิธีการฝัดนะคะเพื่อจะให้ข้าวของเราได้ดูสวยงามน่ารับประทานอยู่นะคะเพื่อเมล็ดข้าวนะคะจะได้ไม่หักค่ะทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนาะจากนั้นนะคะ Ann จะเติมสับปะรดลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมจากนั้นนะคะท้ายสุดเลยค่ะเรามาเติมต้นหอมนะคะเพื่อเติมแต่งสีสันนะคะอีกรอบหนึ่งปิดไฟได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะแล้วก็ใส่ผักชีลงไปค่ะตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะเป็นอันว่าข้าวผัดสับปะรดของเราสวยงามนะคะเห็นไหมคะและรสชาติก็อร่อยลงตัวสีสันน่ารับประทานด้วยค่ะเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมข้าวผัดสับปะรดเสร็จเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมคะข้าวผัดสับปะรดของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะเรามานำใส่สับปะรดที่เราได้แกะเตรียมไว้สำหรับใส่ข้าวผัด ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเรียบร้อยค่ะข้าวผัดสับปะรดหรือว่าข้าวอบสับปะรดสูตรเด็ดเคล็ดลับของ Ann ที่มาแบ่งปันท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ Ann ขอแต่งเติมสีสันด้วยพริกขี้หนูนิดนึงนะคะเสียบเสียบไว้เพื่อจะให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะท่านผู้ชมแค่นี้เองค่ะและแล้วนะคะข้าวผัดสับปะรดสูตรอร่อยของ Ann สูตรที่ลงตัวมากๆที่แบ่งปันท่านผู้ชมก็ออกมาอย่างที่เห็นเลยนะคะค่ะท่านผู้ชมคะและแล้ววันนี้นะคะเมนูข้าวผัดสับปะรดหรือข้าวอบสับปะรดสูตรอร่อยของ Ann เสร็จเรียบร้อยนะคะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นผลงานเลยนะคะหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะแล้วก็รสชาติรับประกันความอร่อยจริงๆค่ะลองทำทานนะคะสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ Ann นำมาแบ่งปันกันค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติด้วยกันค่ะสัมผัสไปด้วยกันนะคะว่าอร่อยอย่างที่ Ann บอกไว้หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ Ann ขอตักมาสักคำหนึ่งนะคะชิมรสชาตินะคะสีสันเห็นไหมคะทั้งแครอทแล้วทุกอย่างลงตัวมากๆเลยค่ะเคล็ดลับในการปรุงนะคะการเติมแต่งสีสันทำให้เมนูอาหารน่ารับประทานค่ะชิมกันดีกว่าค่ะ อืม อร่อยมากกลมกล่อมจริงๆค่ะ ไม่ต้องไปทานภัตตาคารเลยค่ะท่านผู้ชมทำทานเองท่านผู้ชมก็อร่อยเลิศแล้วค่ะ สุดยอดค่ะ สุดยอดเมนูที่ลงตัวจริงๆค่ะ อืม ผลงานของ Ann ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมอย่างที่เห็นขั้นตอนวิธีการทำทั้งหมดเลยนะคะข้าวผัดสับปะรดหรือข้าวอบสับปะรดสูตรเด็ดเคล็ดลับของ Ann ทำง่ายนิดเดียวและอร่อยได้สุดยอดมากๆเลยนะคะลองทำทานค่ะนี่แหละค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับกับสารพัดเมนูอร่อยทำกินกับ Ann วันนี้นะคะหวังว่าท่านผู้ชมคงจะชื่นชอบสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะข้าวผัดสับปะรดสูตรอร่อยของ Ann ค่ะท่านผู้ชมคะขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกันนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะ Ann จะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปมาแบ่งปันสูตรอร่อยให้ท่านผู้ชมได้ลองไปทำทานกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ Ann ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอทานก่อนค่ะอร่อยมากเลย อืม